Faster, stronger, work it harder, make it better, do it faster, makes us stronger. Work it harder, make it better, do it faster, makes us stronger.
แล้วครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Shellshock นะและเกมที่ท่านกำลังรับชมอยู่นี่คือเกม AEAIR Holiday นะครับทุย เฮ้ยยูสวัสดีที่มาชมทุกท่านด้วยนะเจ๊อ้าวเจอ รู้สึกเยี่ยมเลย แล้วก็มาต่อกันที่ part ที่สองแล้วนะครับกับเกม Shellshock นะครับเกมแนวสยองขวัญแฮปนะ
เธอ เธอยังคิดถึงฉันไหม เมื่อสองเรานั้นยังต้อง
นาย ทำอะไรอะทำอะไรอะ <laughs> หมุนอะไรวะหมุนอะไรหมุนจับจุดนะฮะจับจุดอะไรอยู่ก็ไม่รู้อะไรอะไร ใครยิงอะไร นาย ไปไหนอะ <laughs> ดูก็มองครับท่านผู้ชมอะ โอ้ยไม่เล่นด้วยแล้วไปดีกว่า let's go Red birds alright เราต้องการกลับไป โอ้ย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 ใส่เกียร์หมาแล้วโอ้โหโอ้โหเยอะเยอะเยอะ เยอะเยอะโอ้ยโอ้ยโอ้ย ยิงจากไหนอ่ะอ๋อ Red Bird ยิงมาให้เลย นี่ก็ไม่บอก นะครับ อืม ไม่มีอะไรแล้วใช่ไหม แค่นี้หรือ
Mấy thằng mới chịu đằng trước
อืมใครมาพูดอะไรวะ เอ้ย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 เฮ้ยว้าวว้าวว้าว ว้าวครับว้าวว้าวอ้าวว้าวอีกว้าวอีกโอ้โหหัวแตก เยอะว่ะเยอะว่ะ เยอะว่ะอุ้ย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 เยอะว่ะ เยอะไปแล้วใจเย็นเย็นเซ่ใจเย็นใจเย็นเซ่ โอ้โห นี่ครับ เล่นของสูงก่อนแล้ว อู้เยอะเยอะ เยอะ เยอะอืมอืมอืมอุ้ยอุ้ยเร็ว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 อุ้ยอ่ะโอ้ยโอ้ยอืมอืม อืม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 ตายซะอืมตายโอ้ยอืมอืมอ่ะ อืมตายตายเอาเอา รีโหลดอะไรตอนนี้เนี่ยเร็วเร็ว เร็วโอ้ยข้างบนเห็นเห็น ข้างบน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 นู่นนู่นนู่นเรียบร้อยครับท่านผู้ชมฮะ เฮ้ยโผล่มาจากไหนเนี่ย นาย พิคูดเซเนี่ย เราต้องลงไปข้างล่าง โห แล้วชวนกูไปข้างล่าง โอ้ ถอนหายใจเลยครับอันดับแรกนะ โอเคลงลงเฮ้ย หืม โห ยังหลอนครับท่านผู้ชมฮะ รีโหลดกันเลยจังหวะนี้ อันนี้อะไรอ่ะแฟนตรงนี้มีอะไรไหม มีอะไรให้ส่องไหม ไม่มีเหรอ จะซนสักหน่อย อืมโอ้ตายแล้วแล้วพี่บีมาไงเนี่ย
Shit out there.
Bash out Oh holy shit you right Hey you Hello เฮ้ยนี่มีปืนเยี่ยมครับท่านผู้ชมฮะ ตอนนี้เราอยู่ที่เขตอัลสโคแล้วนะครับ
Gas! Up, man down,
มีการ์ดอุ้ยการ์ดอุ้ยไปลูกอุ้ยเฮ้ยโอ้โหคนตายโอ้โหตายแล้วเร็วเร็วโอ้โห อ๋อโอ้ยโอ้ยสาดสาดโอ้ยโอ้ยจะตายแล้วเร็วเร็ว เร็วโอ้เร็วเข้ามาขึ้นมาข้างบน โอ้ ปิดอ๋อ โอ้เฮ้ยเฮ้ย
They are cold. Haul ass.
เฮ้ย
Get the fuck out.
ฮะ มีคนอยู่ข้างนอกครับ ยิงมันยิงมัน โอเคครับมันตายแล้วโอ้ย โอ้โหเอาอีกแล้วเร็วนาย เข้ามา ปิด
Charlie coming over the walls. It's a regular shooting
โอ้ยโอ้ยโอ้ยทำไมมันเยอะจังวะ ให้เรายิงหรือ ไม่น่า เย็น เยอะว่ะเยอะอืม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  อืม อืมอ้าวว้าวว้าวใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจอ้าวแม็กหมด อย่าอุ้ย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 ใจเย็นเซ่ใจเย็นโอ้โห ตายแล้วครับ ตายแล้วครับโอ้โหเพื่อนตายแล้วอืมตายแล้วก็ต้องทำ เขาตายแล้วเราต้องทำอะไรอ่ะ เขาตายแล้วเราต้องทำ สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตาย ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อะเวลาโหโอ้ยมึงให้กูสวดมนต์ก่อนได้ไหมอืมอืม อืมอืมอืม บุษบาไม่ชอบเลยอย่างนี้ อืมโอ้โหนี่ครับแม่นไหมแม่นไหมล่ะแม่นปะล่ะ แม่นบ่ล่ะ นี่ไง นี่โอ้โอ้โอ้ใจเย็นใจโอ้โอ้โอ้ใจเย็น ใจเย็นสิหนู เอาไปเด็ก ว้าวโอ้ยว้าวว้าวโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ท่านผู้ชมเห็นไหมครับเมื่อกี้ เต็มหน้าอุ้ยอะไร ใจเย็นนะเชีย อุ๊ยอุ๊ย อะไรอะไรอะไร อะไร อืมเฮ้ยเฮ้ย ทุบด้วย F ทุบด้วย F ยิงแม่งเลย โอ้ทำไมเขาบิดเอวอย่างนั้น เฮ้ยนาย ใช่ปะเนี่ยใช่ใช่วะนี่โอ้ยเลือดสาด โอ้โห แล้วให้ลง เอาจริงมานี่ เอาจริงมานี่ เก็บก่อนเลย เอาก็เอาวะอุ้ย ฮึโอ้โหมีกระสุนแล้วแล้ว อะไรมองอะไร เฮ้ย
I am Trang. You're Walker?
ฉันชื่อแรง
I'm Walker.
เธอ นายใช่วอลเกอร์ไหม
We help you.
ใช่ ฉัน วอลเกอร์
You are Walker? I am Walker.
เราจะ เราสามารถช่วยได้นะวอลเกอร์
Walker, you come with us. Help us. Talk to us about where we find White Knight.
วอลเกอร์มากับเรา เราจะช่วยนาย เฮ้ย โอ้โห มาช่วยพอดีครับ
Take him!
จัดการมัน ลุกขึ้นมา
You finished playing cowboy?
ขอบใจมากกิฟฟิน
V C Special Forces here for your dumb fuck brother. All ass.
อะไรคนน้อย อ่าจะพาไปไหนล่ะนี่อ้าวจบ complete นี้แล้วเหรอ โอเคครับ เรามาต่อกันเลยนะครับ เฮ้ยพูดถึงมันเล่นแป๊บเดียวเองอะก็จบแล้วเหรอ ใจเย็นเส โอเคครับ เฮ้ยทหาร หยุดยิงก่อน หยุดยิงก่อนครับเป็นทหารของเรา อะไร ดูตาเขาสิชิบหายแล้วเอาหูอุ้ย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  โอ้โห โอ้โห สด โคตรสด ใครวะ เอ๊ะ หรือเราฝัน ใช่เลยครับ
Well, nice of you to join us, pissant.
เว ลว่าไงพวก
I saw Cal,
แคล
a roadblock, a bridge.
Yeah, and Elvis singing fucking Paradise of Wild Style.
ตรงสะพานเหรออะไร
Mosquito gone flown up your nose, sucked all the blood out of your brain, boy.
ปุ๊ จอดอะไร
Sir, you'll have to turn it. You have a quarantine zone in effect.
คุณครับ คุณต้องเทิร์นกลับนะ
Hey, shitheel. Name's Griffin.
นี่มัน อะไรนะเป็นที่ที่เอ่อเวกไนท์นะฮะ
I ring any fucking bells? Now you're the White Knight, right?
เฮ้ย ฉันชื่อกริฟฟิน ฉัน ต้องการเข้าไป
Uh, sir, I have to warn you, we have a number of incidents reported up ahead.
ดูเอ่อเว็บไนท์เว็บไนท์เนี่ยอ๋อ หมายถึงว่าข้างในน่าจะ เป็นเอ่อ
Well, that's peachy.
เว็บไนท์นะครับ
These incidents are just my thing.
เป็นที่ที่ เว็บไนท์ตกไว้นะโอ๊ยโอ๊ย อะไร ฝ่าฝืนคำสั่งกริฟฟิน ใจเย็นสิ เห็นไหมครับ เขากำลังอ่ะอพยพอ่ะอ่ะอ่ะใจเย็นอีกยังเล่าไม่จบ ที่ซึ่งโอ้ชิบหายแล้วอืม
Incoming!
เอา เอาจริงวะนี่ เอาก็เอาวะ โอ้ตายแล้วกริฟฟินไปไหนวะ
Stay here, we dead meat.
เสีย
I'm gonna find us some transport. This ain't no Sunday fucking outing.
ไปใส่ อ่าหลังจากตอนแรกนะที่เราเห็นว่าเขากำลังอพยพชาวบ้านนะออกมาจากออกมาจากจากจาก <laughs> จากหมู่บ้านนะเพื่อป้องกันอาวุธชีวภาพจากเวกไนท์นะครับอ่าน่าจะใช่นะครับประมาณนี้ แสดงว่าเราจะเจอพี่บี้แล้วเหรอนี่ โอ้ยโอ้ยโอ้ยใครยิงใครยิง ใจเย็น โอ้ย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 ใจเย็น โอ้ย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 ใครยิงวะ มองไม่ค่อยชัดนะ อะไรอะไรอะไร ใครยิงวะ นี่ก็ยิงกูจังเลยอืม อืมเอายุงก็กัดกูจัง แล้วไปแล้วไปแล้ว โอ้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 ใจเย็นโอ้ใจเย็นโอ้ใจเย็นอู้อู้มามาตัวอย่างเลยเหรอ ใจเย็นดิ นายใจเย็นนาย ตุยหลังเลยครับท่านผู้ชมฮะโอ้ยตาย โอ้ยโอ้ยโอ้ยอยู่ไหน พี่ไพ่อยู่บัง มันยิงมาจากไหนวะ อ๋อข้างบนใช่เปล่าไม่ใช่โอ้ยโอ้ยโอ้ย ยิงมาจากไหนวะ อืมไปแล้วครับสกีหมาโอ้โอ้ มีเปล่ามีเปล่า มีเปล่าโอ้โหหัวแตกเลยครับโอ้โอ้โอ้อุ้ยรถนั่นรถใช่ไหมไปแล้ว อุ้ยมีนี่มีมี อืม ท่านผู้ชมฮะตอนนี้ครับโอกาสรอดมาถึงแล้วครับมีรถมารับแล้วเร็ว let's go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  คุบ ไปแล้วโอ้ยใส่เกียร์มาแล้วเร็วนายเร็ว let's go
A V C Captain Trang was close on our tail. He wanted White Knight and thought one of us had the answer.
เดี๋ยวครับ กัปตัน วีซีเขาชื่อแท รง
And something told me that unless I found Cal before him, hell was waiting.
เป็น หน่วย ที่อะไรเกี่ยว กับเวกไนท์เนี่ยนะครับนะ
For all of us.
เข้าไปหาเวกไนท์เหมือนเหมือนกับเรานะ น่าจะใช่ เอ้ยนั่นไงทหาร อืม
Head along the top of the gully.
Get wrong
Don't stop the new man. There's a squadron
นายมาทิ้งเราทำไมอ่ะ
ออกไปแต่ขอบฟ้า แต่เหมือนว่าโชคชะตาไม่เข้าใจ
Place where Cal had been, edge of the quarantine zone.
โอ้
But Trang had closed the gap,
ทำไม ต้องหายใจตลอดเลยอ่ะ
and Griffin reckoned he would be the man to take them head on.
วอล เกอร์ เป็นอ่ะโซน อันตรายนะครับนะน่าจะเป็นโอ้ยอะไร อะไร มาแล้วครับท่านผู้ชมฮะ ข้าจะได้เจอพี่พี่อีกแล้วหรือนี่ อืม อืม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  ว่าวตลอดเลยว่ะ ไม่อยู่แล้ว อุ๊ยอุ๊ยใจเย็น เชโอ้โหแล้วปืนเก็บได้อย่างละปืนฮะโอ้ย เชียนเซนายโอ้โอ้อืมสาดเลยเนี่ยจังหวะเนี้ยโอ้ ตายตายเอาเอาเอา อย่าเพิ่งร้อน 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 อย่าเพิ่งร้อนตัวอืม ตายซะอืม อืมอุตส่าห์โดนบ้างไหมเนี่ย ต้องเล็ง เล็งไม่ได้อีกเวรกรรมอืม อืม อืม อืมอืมอืมเรียบร้อยครับคุณผู้ชมฮะ พวกเราต้องออกจากที่นี่ โอเค ออกก็ได้ เก็บก่อน โอเค Let's go ทางไหน นี่ ทางนี้วะนี่ เอาจริงบอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อืมมีซูม มีซูม ดีนะว่าตาดี นะ ตาดีแต่ยายไม่ดี ถุย โอเคครับ เอ้ย โอ้โห มีดัก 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 มีดักเหรอ มีดักเหรอ Here they come. Let's go. Let's go. Hello. Can you โอ้โห ไม่น่าฮัลโหลเลย อืม อืม โอ้ อืม อุ้ย โอเค โอ้ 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 เรียบร้อยครับท่านผู้ชม ชัวอืม ที่อะไร รู้สึกว่าเป็นอ่ะเปิดไฟเลย เป็นหมู่บ้านนะครับ แล้วเพื่อนเราอ่ะ Fucking Charlie เป็นความ เป็นตัวเลือกที่แย่มาก ใช่เปล่า เฮ้ย ทำไมนายวิ่งมาเร็วจังอ่ะ ทางนี้เร็ว รีบตามฉันมา โอเค ไฟ cover ก็ได้ แล้วทำไมเราวิ่งไม่ได้นาย โอ้วิ่งได้แล้ว สงสัยเหนื่อย เฮ้ย ไอ้ดำมึงใจเย็นนี่ โอ้ รู้ไหมมันเหนื่อย โอ้ โอ้ checkpoint แล้ว เฮ้ย เย้ hello act now act now ตอนนี้ เราจะมารับไอ้ soldier อุ้ยอุ้ยอะไร เวรกรรมแล้ว เฮ้ย โอ้เฮลิคอปเตอร์โดนยิง holy shit โอ้โห ของดีนี่ก็จัดเต็มเลยครับ มา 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 แต่อ้าว ยังไม่ reload ถุย โอ้โอ้ได้แล้วครับท่านผู้ชมฮะ เอาไปแดก เอาว้าว โอ้ยว้าวเก็บเลย เกมนี้ก็ได้อืมอืมอืมเยอะเปล่าเยอะไปเปล่าตัว อื อุ้ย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 ใจเย็น ใจเย็นบอย ใจเย็นบอย เฮ้ยเขามีไอ้นี่ไว้ทำไมวะ อยากรู้ เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ไม่ ไม่ อาร์ พี จี อาร์ พี จี เขาให้ยิงตรงนี้หรือเปล่า ใช่ไหมยี่ ไม่ใช่ครับท่านผู้ชมอะ ไม่ใช่เหรอ แล้วให้ไปทางไหน เฮ้ย ตรงนี้มีซิลิโคนนะครับ อ้า flash เยี่ยม โอ้ย shit โอเคครับท่านผู้ชม ได้เวลาใส่เกียร์หมา เร็ว let's go นะโอ้ holy shit โอ้
Meu carro, regulei o som, já tá tudo preparado, vem que o brega é bom.
โอ้โอ้มาหาพี่มึงหรือมาอย่างนี้อืม โอ้ยดูกูสาดเละเลยไปแล้วนายรอเราก่อน ใจเย็น รอด้วย โอ้โหแล้วไม่มาอย่างเยอะ โอ้โห โอ้โหผมสาดเลือดเลยนะ เร็วๆโอ้ไม่เหนื่อยจริง โอ้โหแล้วมีเยอะโดนยิงขาโอ้โหไปทางไหนไปแล้ว โอเค
Hold on! He ain't one of them!
โอ้ โอเค
Barricade the fucking door!
โอ้ย shit ฟังแล้ว
Dead meat we stand here. Go out there, you a dead.
รู้สึกว่ามันอยู่ข้าง บนกันนะครับ
They get in here, I'll make sure I do all of us before they get us.
เสียงที่อะไรอ่ะ
Stay down.
เสียงอะไร
At least we're gonna die in a church.
อยู่นิ่ง ก่อน
Stay quiet.
บ้าไปแล้ว สเต็กค่อยด้วยโอ้ยเชด โอ้นายอุ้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 ย มาเช็คน้อย โอ้โห มาจากข้างบน มาจากข้างบนนั่นเอง มาจากข้างบนเหรอ ยิงดักบนก่อนเลยอ่ะจังหวะนี้อืม อืม ใจเย็น โอ้เยอะ เยอะ เยอะเว้ยเยอะเว้ย เยอะเว้ย โอ้ยเชี่ย นายเคลียร์บนเลยเคลียร์บน เคลียร์บนเนี่ยเคลียร์บน เคลียร์บนเคลียร์บนไงอ้าวเวรกรรมแล้วเด้งโอ้โห ดึงเด้ง ช่วยกันช่วยกันโอ้โหแล้วเพื่อน เพื่อนตายอืม โอ้โอ้ยชิ โอ้โหเพื่อนตายแล้วท่านผู้ชม โอ้โห อ้าว แล้วเรื่องอืม เอ็นเหรอเอ็นเหรอ เวรกรรมกระสุนหมด นะครับเราเก็บอันนี้ก่อนนะครับโอ้โหแล้วเพื่อนตายแล้ว โอ้โหทำไมแม่งเพื่อนตายบ่อย อืม ตายไหม อ่ะเวนจับ โอ้ยโอ้ยโอ้ย หมด อืม เก็บดอกแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ย เจ็บเลย เจ็บเลยเร็วโอ้ โอ้อืม ยังไง ใจเย็นใจเย็นยิงมาจากทางไหนอีกเนี่ย โอ้โห โอ้ เยอะพวกมึงชอบปีนป่ายกันหรือ โอ้โอ้โอ้ สาดให้หมดอะจังหวะนี้ ไหน อือฮึ โอเค โอ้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 ยเสียงอะไร โอ้ เสียง เป็น พี ซี โอ้โห เสียง โอ้ อย่าบอกนะว่ามันเจอพี่บี้แล้ว พี่บี้ พี่บี้
Why they run?
ทำไมเราต้อง วิ่ง
Must be something else out there.
มาสมจริง
Something real bad.
โอเครับช่วยโอ้โห
They're here! There must be a warren of tunnels under this church.
อะไรกัน โอ้ ท่านผู้ชมโอ้โอ้ เร็วเลยเร็วเลยเร็วเลย เร็วเลย เอาเอามัวเดินยังชิวยังชิว ไปทางไหนนาย ไปทางไหน อ้าวเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยโอ้โห
Franco howled out the last of his life as whatever took him dragged him deeper into those tunnels.
Holy shit
And as I ran from whatever was breaking down that door, I almost fooled myself that I was going in to save him.
มึงไม่ต้องบ่น เลยแคล แคล ฉัน going save him holy shit โอ้โห โอเคครับท่านผู้ชมฮะ ขอพัก part นี้ไปก่อนนะครับนะ แล้วต่อไปนะครับเราก็จะไป ตะลุยกับพี่บีแล้วนะครับนะใน part ที่สามเอาละครับก็ ถ้าชอบกด ใช่เอ้ย <laughs> ไม่ใช่ ชอบกดไลค์ใช่กด love นะแล้วเจอกันใหม่ใน part หน้าครับสวัสดี นะเจ๊นะเจอกันใหม่ บ๊ายบาย